สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ วันนี้ก็จะมาดูดวงให้กับราศีเมษนะคะ เป็นดวงของเดือนตุลาคมนะคะ ความรักของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรในช่วงตุลานะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะให้มันแจ้งเตือนนะคะในคลิปต่อๆไป และถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะแบบละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นดวงที่เป็นดวงเฉพาะคุณคนเดียวนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ให้แอดไลน์มาที่ เอ เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า อุ้มจะถนัดมากๆเรื่องของการดูดวงตัวเลข เลขเด่นที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ และตัวเลขที่เป็นหายนะสำหรับเราที่เราใช้ไม่ได้เลยอะค่ะ เออ ที่มันเป็นกาลกินีสำหรับเรานะคะ แล้วเลขไหนที่เราใช้แล้วมันประสบความสำเร็จมันปัง แล้วเลขไหนที่มันจะไม่ดึงทำให้เราอะตกเหวนะคะ ดูได้จากวันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดระบุว่าเราเกิดมาในชาตินี้เพื่ออะไรนะคะ แล้วเราต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ ด้วยวิบากกรรมของเรานะคะ กรรมวันเดือนปีเกิดเนี่ยเป็น เป็น เป็นสิ่งที่ลิขิตมาจากอดีตชาตินะคะ เพราะฉะนั้นดูดวงวันเดือนปีเกิดค่อนข้างแม่นนะ ค่ะ มันจะมีอดีตระยะใกล้ปัจจุบันนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะได้เจอนะคะ ก็คือชาวราศีเมษ ไพ่ใบแรกของคุณเนี่ย ความคิดความรู้สึกของคุณอาจจะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนเด่นคนดัง หรือพยายามอยากจะสร้างตัวตน อยากจะเด่น อยากจะดัง หรือคุณอาจจะคบกับคนที่สวยหล่อนะคะ ในสังคมของเขา ในที่ทำงานของเขา ในหมู่บ้านเขา ในละแวกจังหวัดเขา เขาเด่นเขาดัง อาจจะเป็นดารานักร้อง ยูทูบเบอร์ พี อาร์ สาวคาราโอเกะ หรืออะไรต่างๆ โคโยตี้ อะไรก็แล้ว แล้วแต่ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นคนดัง และเป็นคนที่ดูสวยดูหล่อประมาณนั้นเลย เดอะสตาร์ นะคะ คือ ทำให้คนอื่นเย็นและมีความสุขในรอบๆข้างได้ เอ่อ ตอนนี้นะคะ ในความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณน่ะคิดถึงเขาตลอดเวลา หรือที่ผ่านมาน่ะ ระยะใกล้ๆ คุณนึกถึงเขา หรือกำลังจะมีปัญหาแล้วมันผ่านมาแล้ว คุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่า อะไร เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่อยๆไล่เรียง คือคุณน่ะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ความคิดที่จะเด่นจะดัง หรือคนที่คุณคิดคุณคบอยู่เนี่ย รู้สึกเหมือนมันเป็นไปได้ยาก หรือมีปัญหากันอยู่ นะคะ หรือคุณอาจจะโดนบล็อก โดนปิดกั้น ทางออนไลน์สื่อโซเชียลไม่สามารถติดต่อกันได้ มันเลยทำให้คุณนะคะมีอีโก้สูง หรือว่าคนที่คุณดีลอยู่มีอีโก้สูง หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งอาจจะถูกบอกอะไรประมาณนี้นะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ มันเป็นความรักที่ณตอนนี้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือจะร้าย คุณจะเจ็บปวดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือจะมีเหตุการณ์เลิกลาอะไรเนี่ย มันเป็นเวรกรรมที่คุณจะต้องได้รับนะคะ เป็นเรื่องของเวรกรรมที่ในอดีตเนี่ย คุณอาจจะทำไม่ดีไว้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเดินจากมา และมันมีเหตุนะคะที่ทำให้คุณต้องเสียใจและรู้สึก ได้ถึงการสำนึกผิด กับอุปสรรคที่เกิดมาหรือสิ่งที่มันล้มระเนระนาดไม่เป็นท่าประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่คุณกำลังเจอและกำลังจะได้เจอนะคะในปัจจุบันและในอนาคตใกล้ๆนะในช่วงเดือนตุลาก็คือ อ่ามันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยน่าจะมีใจให้กับใครบางคน อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าหรือคุณน่าจะเริ่มมีใจให้กับใครบางคนไปแล้วนะคะอ่าด้วยความเชื่อมั่นหรือต้นเหตุทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากการที่คุณมีใจให้กับใคร มันเลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนเชื่อมั่นในตัวเอง อ่าคุณ อีโก้สูงคุณใช้ความรุนแรงเรื่องของคำพูดอะไรต่างๆนะคะมันเลยทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นอุปสรรคไปหมดเลยคุณโกรธน่าจะโกรธโกรธที่เขาบล็อกคุณโกรธที่มันมีปัญหากันอยู่นะตอนนี้ณตอนนี้คุณก็อีโก้สูงคุณก็ไม่ยอม แต่คุณก็รู้สึกทุกข์ใจมากๆกับเหตุการณ์นี้นะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอุปสรรคมันดูเยอะมันดูมันดูแย่จังเลยประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยเอ่ออย่างที่บอกนอกเหนือจาก เรื่องของเวรกรรมที่คุณได้ทำนั่นหมายถึงโชคชะตากำหนดนะคะกำหนดในเรื่องของครอบครัวคุณยังคงมี passion เสียใจแต่คุณยังนึกถึงในเรื่องของครอบครัว มี passion อยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะคะอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะขอคืนดีหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันมีอุปสรรคไงมันมีอุปสรรคมันมีเรื่องของสองคนสามคนเข้ามายุ่งเกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้นะคะคุณก็เลย ปลีกวิเวกคิดทบทวนอะไรต่างๆนะคะเพราะว่ารู้สึกเหมือนกับว่าคุณเจ็บกับความรัก นะคะหรือว่ารู้สึกเหมือนกับแบบความรักครั้งครั้งเนี้ยมันดูช้ำคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ เออคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่คิดทบทวนปัญหาก็เยอะแล้วแล้วความรักครั้งเดิมๆของคุณเนี่ยมันดูเจ็บช้ำอ่ะ อืมมันดูเจ็บช้ำ คุณก็เลยอาจจะไปมุ่งที่เรื่องของการงานการเงิน อืม ไปมุ่งที่เรื่องของการงานการเงิน ด้วยความที่คุณน่ะมีความทะเยอทะยาน มีความแอคทีฟ อ่า อาจจะมีความเห็นแก่ตัวนิดๆนะคะ เลยทำให้คุณน่ะน่าจะมองแต่สิ่งที่จะพัฒนาหรือจะมองแต่สิ่งที่ดีๆสำหรับตัวเอง และอยากจะเลือกสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเอง ก็คือเลือกคนที่ เอ่อ รวย คนที่ใจดีสำหรับคุณ คุณน่าจะหาคนแบบนั้นเป็นได้ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงนะคะ มันเลยทำให้คุณน่ะรู้สึกลังเล ลังเลใจนะคะ ลังเลใจทุกข์ใจ เกี่ยวกับเรื่องของมือที่สาม อืม เกี่ยวกับเรื่องของมือที่สาม ว่าคุณจะทำยังไงดีระหว่างครอบครัว และมือที่สาม นั่นหมายความว่าคุณน่าจะ อ่า คนนี้เป็นครอบครัว อยู่กันเป็นมั่น อยู่กันแบบมั่นคงนะคะ อยู่กันยาวนาน อาจจะแต่งงานกันแล้ว แต่มีปัญหานะคะ เนี่ย ด้วยมือที่สาม มันเลยทำให้ทุกๆอย่างมันดูเจ็บช้ำ อยากเริ่มต้นใหม่ก็ลังเลใจ เพราะว่ามันมีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวนะคะ แล้วก็ไหนจะเรื่องของมือที่สามเข้ามา คุณอยากจะย้อนกลับไปหาครอบครัว <coughs> อืม ขออภัยนะ คุณอยากจะย้อนกลับไปหาครอบครัว อยากจะกลับไป อ่า เริ่มต้นใหม่ ไปสานสัมพันธ์ใหม่นะคะ อยากจะไปสานต่อ อยากจะไปพูดไปคุย อยากจะโทรหา อยากจะไปหา อยากจะเดินทางไปหา อยากจะเอาชัยชนะไปให้ หรืออะไรให้มันได้รับความสำเร็จ ให้มันมีความมั่นคงมากขึ้น แต่มันเหมือนความสัมพันธ์มันจบไปแล้วอะ คือสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ หรือว่าคุณไปแล้วอะ มันไม่ได้รับการตอบกลับที่ดีคุณเลย move on move on หรือว่าเหลือแต่ร่างไร้วิญญาณกลับมา อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้รับความสัมพันธ์ที่ ที่คุณไปง้อขอคืนดีก็เป็นได้ คุณเลยเฝ้ารอ แล้วก็มุ่งไปที่การทำงาน แสดงว่าดวงความรักของคุณตอนเนี้ย มันตกนะคะ มันตก อืม คุณมีการ move on ออกจากความสัมพันธ์ที่คบกันมาระยะยาวนะคะ ด้วยสาเหตุของมือที่สามนะคะ มือที่สามก็มีปัญหา ครอบครัวก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า ต้นเหตุมาจากมือที่สาม ต้นเหตุมาจากการที่คุณอาจจะทำไม่ดี ต้นเหตุมาจากการที่คุณตัดสินใจพลาดชาวราศีเมษ ช่วงนี้คุณน่าจะมุ่งไปที่การรอคอยนะคะ ช่วงนี้คุณน่าจะมุ่งไปที่การทำงาน คุณหันหลังให้เขาแล้วมุ่งไปที่การทำงาน เรื่องความรักพักไว้ก่อน เว้นระยะห่าง เพราะว่าดวงอ่ะช่วงนี้เป็นดวงไม่ดี ต้องสู้ ต้องบากบั่น ต้องอดทน ต้องฝ่าฟันนะคะ ตอนนี้คุณอ่ะพยายามที่จะเริ่มต้นประคับประคองตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องเงิน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณยังเฝ้ารอเขานะ คุณยังรักเขาอยู่นะ ยังรักเขาแบบเต็มเปี่ยม อยาก อยาก อยากจะเติมความสุข อยากจะ เอ่อ กลับมามีความสุขอีกครั้ง คุณยังคงรู้สึกว่าคุณยังมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ ในเรื่องของความรักครั้งนั้น ประมาณนั้น แต่ว่ามันเหมือนกับช่วงนี้คุณไม่ค่อยมีความรักไง มันมีแต่เรื่องครอบครัว คือความรักความหวานอ่ะมันน่าจะหายจืดชืด ดูเงียบ ดูงันนะคะ ชาวราศีเมษดวงความรักของคุณนะคะ ช่วงตุลาเป็นแบบนี้นะคะ เอาไป guideline แล้วก็เอาไปปรับเปลี่ยนใช้วิธีการแก้ไขหรือเตรียมตั้งรับไว้ได้ วันนี้นะคะ อุ้มต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ